สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชม VIOS นะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์สี่ สีบรอนซ์ขนาดหนึ่งหน้ากว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ ความยาวเมตรห้าสิบ ซีเอ็ม นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าต้องการเน้นบรรทุกนะคะ ติดออกมาสวยนะ ไซส์เมตรห้าสิบ ซีเอ็ม ปกติรถรถเก๋งเนี่ยค่ะ รถเล็กเนี่ยจะติดอยู่ประมาณเมตรยี่เมตรสามใช่ไหมคะ แต่คันนี้เขาขอบรรทุกหนักๆเลย บรรทุกเยอะๆเลย ทางเราก็เลยแนะนำว่าติดเมตรคูณเมตรห้าสิบได้ แล้วลูกค้ามาเห็นลูกค้าบอกโอเค สวยงามมาก เห็นไหมคะ แล้วเลือกตัวถาดได้สวยสดงดงามมากเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง สีบรอนซ์ให้นะคะ หนาแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วตัวคานขวางของเรานะคะ ก็ใส่ยางด้านบนให้นะคะ แล้วใช้สาแหรกในการยึดติดตั้งค่ะ คานหนาขาตรงรุ่นอีกเช่นเคยเห็นไหมคะ แนบเนียนไปกับตัวรถเลยเห็นไหมคะ สวยงามมากๆ สวยสดงดงามมากๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ยางด้านบนใส่ปิดร่องคานให้หมดเลย พอเวลาเราเอาตัวสาแหรกที่ยึดกับถาดเนี่ย เอาน็อตออกใช่ไหมคะ คานเราก็จะเป็นคานที่มียางด้านบนเรียบเนียนเลยนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกรอบหนึ่งบรรยากาศโดยรวมของรถนะคะว่า เอ๊ะ รถเก๋งจะติดไซส์เมตรคูณเมตรห้าสิบได้หรือไม่สำหรับลูกค้าที่ต้องการเน้นบรรทุกเน้นจุกๆแบบนี้นะคะ ติดตั้งได้นะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ เลือกได้สวยมาก ติดออกมาแล้วสวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ สวยไหมคะ แล้วก็ตรงรุ่นด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างนะคะว่าติดได้นะคะ แล้วติดออกมาสวยด้วย เห็นไหมคะ ติดได้แล้วติดออกมาสวยด้วย เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย นี่สวยมาก เห็นไหมคะ นี่สวยมาก สวยเลยค่ะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ อ่ะโอเคนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ย้ำนะคะว่าน็อตในการประกอบตัวถาดทุกตัวของเราใช้เป็นน็อตสแตนเลสนะคะ คุณภาพล้วนๆค่ะ เห็นไหมคะ อยากได้แบบไหนมาหาเรานะคะ รับรองจบสวยสดงดงามแน่นอนนะคะ โอเค สวยเนาะ สวยมากๆเลย อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ